ไม่รู้ด้วย
มันไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวด้วย
แม่ก็ยังไม่รู้ พอดีไปซื้อของเซเว่นอ่ะ เขาบอกว่า เอ้ย ยายเดือนลูกแกเป็นไรไปผ่าหัวเลยบอกว่าเปล่า
อ๋อมีรอยเหมือนรอยโค้งอย่างนี้เหรออ๋อ
ใช่ เป็นกงๆเหมือนเปิดกะโหลกเลย
เปิดกะโหลกเลยแล้วตอนนั้นน่ะสติสตังเขาครบไหม
ครบค่ะ
ก็
ครบเปล่า
ครบค่ะ
ยังครบอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าบวชมาทุกอย่างก็จบแล้วเดี๋ยวดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
บวชมันก็ดีขึ้น
อ่ายังมีติดค้างอยู่นิดหน่อย
เพราะว่าหลวงพ่อท่านก็ป่วยแล้วท่านก็เสีย
ไม่ไอหลวงพ่อโอเคแต่ว่าลูกเราอ่ะอัตราการแบบว่าแบบว่าพลิกแพลงเนี่ยเยอะขึ้นหรือน้อยลงหรือ
น้อยลง
น้อยน้อยน้อยลง
น้อยลงค่ะ
ลดไปเลยรู้รู้สึกตัวดีขึ้นใช่ไหมโอเคเป็นปกติแล้วไปทำมาหากินได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไปทำมาหากิน
ค่ะ
อ่า
ยังปกติ
เขาก็
แต่แต่ว่าแต่ว่าตอนเนี้ยนะ
อะไรทำผมก็ยัง
คือมันยังมีอาการอย่างงี้อยู่นะคะ ชอบ มันชอบเกร็งชักเหม่อลอย
เก่งเหรอชักเหรอเออ
ค่ะ มันจะเกร็ง อย่างเงี้ย แล้ว แล้วเวลา เวลาจะเกร็งอะ มันจะมีความรู้สึกว่า เหตุการณ์เนี้ยเคยเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วเกิดขึ้นอีก แล้วมัน แล้วมันก็จะเกร็งเงี้ย
คือมันเหมือนกับเหมือนกับให้เราเห็นเหตุการณ์เลยว่าการเก่งแล้วนะเราก็เก่งจริงเลยอ่า
อาใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันจะร้อนวูบไปทั้งตัว
แล้ว แล้วก็พิการไปข้างหนึ่งอ่ะ หัวเนี่ยมีผมนิดเดียว ข้างหนึ่งแขนก็ลายไปข้างหนึ่งขาก็ลายไปข้างหนึ่ง
เออ ๆ ๆ
แล้วนี่ก็ปกติแล้วเนี่ย
ฮะ
ตอนนี้ปกติยัง
ไม่ปกติอ่ะเป็นกำเนิดมาเลย
เป็นตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
อ่า
อะไรยังยกแขนยกขาได้เปล่า
ยกได้ค่ะ
อ่าก็ไม่มีปัญหาเนี่ย
ก็แขนขามันลาย นมข้าง
ลายก็ไม่เป็นไรช่างมันแต่ว่ายกได้ใช่ไหม
ยกได้ค่ะ
อ่าโอเคไม่สวยเท่านั้นเองแต่ก็ยังทำงานได้เออแล้วพอแล้วแล้วคุณแม่ว่าไง
อา ได้
ก็อยากให้หลวงพ่อช่วยรักษาหน่อย
แล้วตอนนี้เขาเป็นไรอ่ะถ้าเขากินยาเขาก็ไม่เบื่อเขาก็ไม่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 ชักแล้วไง
มันก็เป็น มันก็เป็นบางครั้งค่ะ
กินแล้วก็ยังชักอยู่แต่อัตราจะน้อยลง
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าที่มันเป็นเนี่ยเราสันนิษฐานว่ามีวิญญาณเข้ามาแทรกซึมหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
มีอ่าตอนคืนนอนหลับหรือเปล่า
นอนหลับค่ะ
หลับสบายปุ๋ยเลยไม่
ไม่
มัน
ปุ
จริงหรอกก็ต้องกินยาอะไรนะ
ก็เป็นบางวันน่ะ
ยานอนหลับแวเลียม
ต้อง ต้องกินยา เป็นจิตเวชด้วยอะ
อ๋อเป็นจิตเวชด้วยไม่กินไม่หลับ
เขา เขา หมอเขาให้รักษาเกี่ยวกับจิตเวชด้วย เพราะโรคลมชักต้องรักษาเกี่ยวกับจิตเวชด้วย
ไม่ให้มันเครียดเกินไปไม่ให้ตึงเครียดให้มันแบบว่าเคลิ้มเคลิ้มสบายสบาย
ใช่ ค่ะค่ะ
หลวงพ่อช่วยหน่อยเถอะ
ก็ไม่มีปัญหาแต่กำลังจะถามว่าเขามีเรื่องวิญญาณเขาก็บวชให้วิญญาณได้หรือเปล่า
ได้ฮะ
เธอถามเขาก่อนดิ
ได้
ดูอ่ะ บอกหลวงพ่อบวชได้ไหม
ก็บวชได้
อ่าบวชได้ดูแลตัวเองได้เปล่า
เขาเต็มใจมานะเนี่ย มากันตั้งแต่ตี
ไม่เต็มใจมาเหรอ
เต็มใจมาค่ะ
อ๋อเต็มใจมา
มาตั้งแต่ตีสามมานอนรอ
อ๋อคือพูดง่ายแม่บอกมามาเลยแล้วใครรู้จักที่นี่
นี่ที่ที่เขา
อ่าตัวต้นเหตุเหรอ
ค่ะ
อ่าเคยมานี่เหรอเคยมาบวชเหรออ๋อแล้วเลยไปแนะนำเขาแล้วเขาเชื่อ
เชื่อดิ เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่า ตอนนี้ตอนนี้เลยนะตอนนี้เลยนะรู้สึกเบาตัวบ้างหรือยัง
ก็เบาอะค่ะ
เป็นปกติแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องกินยาอะไรทั้งสิ้นพูดจารู้เรื่อง
อ๋อต้องต้องกินค่ะ
ไม่ตอนนี้ตอนเนี้ย
อ๋อไม่ไม่ต้องกินค่ะ
รู้สึกสบายตัวใช่ไหมจิตใจผ่องใสเบิกบานเหมือนไม่มีอะไรเข้ามาแฝงไม่มาแทรกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไปอยู่บ้านไม่แน่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันจะออกหงุดหงิดเล็กน้อย และอาจจะข้างบ้างหรือเปล่า
โอ้โห
ไม่
ข้างตีแม่ก็บ่อย
ถึงขนาดขั้นตีเลยเหรอ
เออ
กับคนรอบตัวก็ออกฤทธิ์เยอะค่ะ
อันนี้ก็ต้องถือว่าเขาตีเพราะว่าเขาไม่รู้ตัวหรือเปล่า
ก็เดินก็คิดอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวได้มีเวรมีกรรมกันเลย
ปกติไม่รู้จะตีทำไมใช่ไหม ไม่มีเหตุผลจะไปตีแม่ใช่ไหมแต่ถ้าวิญญาณก็จะหมั่นไส้แม่ก็ได้ใช่ไหม
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อันนี้ก็เรื่องของวิญญาณไม่เกี่ยวกับหนู อันนี้ก็มีวิญญาณเขาหมั่นไส้คนรอบข้างเออณเวลาเนี่ยอัตราการตีแม่เนี่ยกี่เดือนครั้งหนึ่ง
ก็เมื่อก่อนก็บ่อยอะค่ะ
เมื่อก่อนทุกวันเจอหน้าเป็นลุย
โอ้
อืม
สารพัดที่มันจะทำแต่พักนี้ก็น้อยหน่อย
ห่างไปเท่าไหร่แล้ว เจ็ดวันครั้งหนึ่งเผื่อจะได้จำได้
โอ้ย
สามเดือนสี่เดือนก็มีที
อ๋อ แสดงว่าน้อยลงไปแล้วใช่ไหมแต่ยังมีบ้างปะปาย
ค่ะ ค่ะเมื่อสองสามวันนี่ก็หึ่มหึ่มอีก
มีฮึบไหมหน่อยเนี่ย
ไอพี่สาวก็อย่ามาจับว่าแม่ไม่ได้พูดอะไรทำไมอย่าต้องไปหึ่มกับแม่
อ๋อแม่เลยหวาดวิตกนิดหน่อยอ่าโอเค อยู่ใครก็ไม่รู้อย่ามาตีเราใช่ไหม อ่าณเวลานี้เธอก็เชื่อว่ามีวิญญาณอยู่ในตัวเธอ อันนี้ก็เชื่อว่าไม่ใช่ลูกเราหรอกที่ตีเราเป็นเป็นวิญญาณใช่ไหม
ใช่
อ่าเพราะนั้นก็วิญญาณก็เป็นเป้าหมายว่าเราจะต้องเจรจา เราก็จ่ายเข้าไปเธอมีวิญญาณสามชนิด หนึ่งลูกสอง ดวงวิญญาณเพราะแม่ออกสองครั้งวิญญาณอดีตชาติที่เขาตามมาก็อีกหนึ่งเป็นเท่าที่เห็นเป็นสามวิญญาณ
อ๋อ
โอ้อะไรอ่ะ <laughs> ก็หลวงพ่อเขาก็บอกอยู่ไม่ใช่เหรอ อ่ะ <coughs> ทรมานมายี่สิบปี
โอ้ย หวานี่นี่ห้าสิบหกแล้วสามสิบปีได้แล้วมั้ง
หวานด้วยนะคะ
สามสิบปีแม่ก็ไปทำกรรมมาด้วย เพราะว่าไปร่วมกันก็จึงต้องรับกรรม เพราะนั้น
ก็เพราะ ก็เพราะว่าเขาเป็นลูกไงแล้วก็ไม่อยากเห็น
คนนี้ง่ายก็เป็นกรรมง่าย ก็ต้องแบบว่าชดใช้ไปทั้งหมดแล้วนี่เนี่ยต้องทำเลยเพราะว่าไปเอาหลานตัวเองออกอีกสองวิญญาณ นี่แม่ก็ต้องทำลูกก็ต้องทำ และหลานก็จะได้บุญด้วย
อ่าได้แล้วทำยังไงอะฮะคุณพ่อ
ก็เตรียมตัวกลับไปบ้านเตรียมตัวมาบวช
แล้วตัวหนูอะ
ด้วยเนี่ยเดี๋ยวตัวเอเลยนะ ตัวแสบเลยล่ะ
โอ้ยแล้วบ้านก็ไม่มีคนอยู่ก็ทำยัง
ไม่รู้ไม่งั้นเด็กก็จะบีบคอเธอ
อืม
ยายอะไรวะ <laughs> ฆ่ากู
เออค่ะ
เข้าใจเปล่า
ค่ะ
แทนที่บอกว่าไม่เป็นไรลูก
โอ้
พ่อจัด
เราเหลือเราเลี้ยงหลานเอง ไปเอาออก
โอ้โห
โหอะไรกัน
เป็นผู้หญิงเนี่ยเลี้ยงลูกสี่
คราวนี้
ไม่
คนแล้วแล้ว
ไง
เกี่ยวไม่เกี่ยวอย่าเอามาเอ่ยถึง
แล้ว
ฟังหลวงพ่อพูด
ไม่
อย่ามาเอ่ยถึง
อย่ามาอ้างเอิงแอ้งอะไรไม่ได้
ฟังหลวงพ่อยังไม่ต้องอ้างเรื่องอื่นทั้งหมด
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวยังเลี้ยงได้เลย
แล้วแล้วตัวหนูต้องมาบวชนานไหมอ่ะ
สองคนละสามคนดีกว่าเอาเป็นว่าอย่างต่ำๆก็สี่สิบห้าวัน ไม่โหหรอกเนี่ยก็สี่สามสิบปีสี่สิบปียังทนมาได้ อ๋อสี่สิบก็
สี่สิบห้าวันเลยเหรอ
น้อยไปด้วย
แล้วลูกสาวอ่ะ
<laughs> ด้วย
คนละสี่ห้าวัน
ใช่ ไปกลับบ้านไปเตรียมข้าวของไปบอกคนในบ้านเลยช่วยกันดูแลบัดนี้ขอลาบวชแล้ว
อยู่กันสองคน
อยู่หอก็ปิดบ้านไปเลยไม่ยุ่งอะไรล่ะ
เออเออเออ เออหลวงพ่อให้ปิดบ้านเลยไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องกังวล
ปิดบ้านไปเลย บอกว่างดการสื่อสารติดต่อ
อืม
ขอบวชเพื่อที่จะสร้างบุญกุศลให้กับดวงวิญญาณไปเกิดยกโทษอโหสิกรรมตามนี้ อย่างต่ำสี่สิบห้านะจำไว้ด้วยนะอย่างต่ำสี่สิบห้านะ อย่างสูงก็อาจจะหกเดือน
โอ้โหอายังต่ำเฮิงพ่อ
<laughs> ไม่ได้อยู่ที่หลวงพ่อนี่ หลวงพ่อไม่ได้เป็นคนกำหนดแต่วิญญาณเขาจะบอกแต่ว่าเด็กน้อยสองคนน่ะแน่นอนที่สุดเนี่ยนะ คนละสามสิบอยู่แล้ว เด็กน้อยสองดวงวิญญาณวิญญาณละสิบห้าวัน สองดวงก็สามสิบแต่ว่าไอ้มือปืนใช่ไหม ไอ้ที่เขาเธอไปตีหัวเขาเขาไปฆ่าเธอเขาเธอฆ่าเขาอะไรไม่รู้ มันอาการก็เลยเหมือนกับ เหมือนกับไป มันก็เลยส่งผลให้เธอไง ใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าฆ่ากันด้วยความโกรธชังหรือว่าฆ่ากันด้วยการแกล้งกลั่นแกล้งรังแกหรือฆ่ากันด้วยการ
ไม่เป็นไรหรอกหลวงพ่อหนูบวชได้นาน
ก็ต้องบวชอยู่แล้วแต่บอกอัตราไปก่อนไง
ไม่เป็นไรบวชได้
เออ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 อันนี้ก็บวชด้วย ไม่ต้องมันมองหน้า
แล้วใครจะอยู่บ้านเดือนอ่ะ
ปิดไปเด้
เออปิดสิ
คิดอะไรมาก ไม่ต้องห่วงหรอกบ้านไม่ไปไหนหรอก
ใครไม่งัดบ้านหมดเลยหลวงพ่อ
สมบัติเยอะเหรอ มากมายไหม
เดี๋ยวกลับไปแล้วตังค์ไม่เหลือ
ไม่ เข้าใจไหมไปบอกลูกๆบอกว่ามาช่วยกันดูหน่อยเดี๋ยวแม่จะต้องไปบวชเอาบุญให้ลูกทุกคนเข้าใจเปล่า คนไหนชอบบูชาพระ อ่านี่แสดงว่าพระเขายังเมตตาอยู่ จะได้หมดเวรหมดกรรมเข้าใจเปล่า อย่าไป ทำอะไรดีตายไปแล้วจะมาบอกว่าขอบใจมากน้อยเสียใจที่ทำน้อย เข้าใจเปล่า
แต่อันนี้จะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันเลยนะคะ
ก็ได้งานถึงมีบุญจะมาเจอกันไงแม่งก็ตายไปแล้ว เข้าใจเปล่าชักตายไปแล้วป่านนี้ ไปฆ่าเขาไม่รู้กี่ศพ
อืมหัวตัวเองยังเปิดกะโหลกเลยอ่ะ
ก็ถือว่าไปโปรดกะโหลกเขาไงเขามีปัญหาไงเจ้ากรรมนายเวรก็มาตามไง ใช่ป่ะเธอจะรู้สึกเหมือนอึดอัดหัวใช่ป่ะ
จริงจริงๆนะหลวงพ่อยิ่งท่านก็พูดอย่างเงี้ย อืม อาจารย์ธรรมรัตน์ท่านก็พูดอย่างเงี้ย
ก็ให้ทำไงเวรกรรมก็มีจริงอยู่นั่นไง
เออ
มีจริงเดือนเชื่อ
ตรง ก็นี่ไงอ๋อมีทางออกก็คือแก้ให้เขาจ่ายให้เขาจะได้จบ เข้าใจเปล่าชีวิตจะได้มี อนาคตเริ่มต้นใหม่ได้นี่เท่าไหร่สี่สิบเท่าไหร่
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกแล้ว
โอ้ยรีบๆทำเลยจะได้มี มีอะไรมีบุญมีกุศลติดตัวไป
ค่ะค่ะ
ตามนี้กลับไปบ้าน ไปเก็บข้าวของเตรียมตัวให้เรียบร้อย มาแล้วก็ไม่ต้องมาถามเลยว่าจะอะไรยังไงก็มาบวชไปเลยเข้าใจเปล่า
ใช่
แล้วเดี๋ยวเทวดา
แล้วแล้วเดือนถือศีลอย่างเดียวไม่ได้เหรอ
ถือศีลแปดไง
ต้องต้องโกนหัวด้วยเหรอ
ไม่ต้องโกนก็แต่งชุดขาวแบบนี้แหละ
อ๋อ
ชุดขาวถือศีลแปดไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ นั่นแหละเดินจงกรมอะไรต่างๆอุทิศผลบุญให้เขาไป ก็จะได้บุญกุศลเข้าใจเปล่า
ค่ะค่ะค่ะ
<laughs> ดีมาก
โรงเรียนได้มาอยู่ที่นี่แล้ว
แล้วบ้านฉันจะทำไงอ่ะ
ก็ปิดบ้านไม่ต้องห่วงก็จะบอกแกแล้วว่าไม่ต้องห่วง
ปิดบ้านไปเลย โทรศัพท์ไปบอกตำรวจก็ได้ช่วยพ่อบ้านดิฉันหน่อยมีเงินหลายล้านมาก
สาธุหลวงพ่อ
ไปบอก
อ่าหลวงพ่อ
ไม่ห่วงอะไรวะ
หนูต้อง
ไม่ได้ห่วงหรอก
แล้ว
แล้วมานี่ก็สงบเสงี่ยมทำตัวเป็นพระนะ
<laughs>
ไม่มาพูดนู่นพูดนี่
พูดตรงๆนะคะหลวงพ่อเขาใจร้อนและปากไว
ปากไว้ก็อยู่เป็นปีเลยล่ะ
<laughs>
เงียบปากก็อยู่นิดหน่อยเข้าใจเปล่า เอาบุญซะตามนี้
อ่า
ไปได้
ได้นะวงเดือนได้นะแกนะ
อันนี้เอาเอาเอา ไอ้นั่นมาเด้
ทำไปเพื่ออนาคตของลูกของ
มานี่มานี่
หลวงพ่อคะแล้วหนูต้องสื่อไหมคะ
หลาน
ก็สื่อก็มาบวชแล้วก็สื่อเลยไง
อ๋อ
คือไม่ต้องเสียเวลาไปไปมาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวถวายซองถวายซองหลวงพ่อก่อน
ไม่ต้องเสียเวลาไง
เออเออ
ไปเตรียมตัวว่ามาบวชแล้วแล้วก็สื่อไปเลยอ้าว
ค่ะ
อ้าวบกบเข้ามา
ดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรเอ้ย
อ่าเดี๋ยวให้เขาทำก่อน
ชดใช้แล้วลูกเต้าเอ
เออแก
ไม่ไม่เขาเนี่ยหลวงพ่อให้
้ย แม่เขาจะมาบวชให้แล้วเจ้ากรรมนายเวรที่ถูกทำร้ายทำลายหมดเวรหมดกรรมกันทันทีเอาบุญหลวงพ่อไป
น้ำมนต์เอาหลวงเอาน้ำมนต์หลวงพ่อก่อน หลวงพ่อให้น้ำมนต์แกน้ำมนต์ก่อน
ก็ขอให้โล่งโปร่งเบาอย่าได้ชักอย่าได้ทรมานอีกเลยชีวิตจะได้สดใสสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีเขาจะมาบวชให้แล้วอีกเมื่อไหร่ตัดสินใจ ภายในกี่วันจะหวนกลับมา
ภายใน
วันพุธนี่แหละค่ะ
ฮะ
วันพุธจะถึงนี่แหละค่ะ
อ่าภายในเดือนนี้ละกันใช่ไหมอ่าอ่าไปเตรียมให้เรียบร้อยนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องคิดมาก
ค่ะ
<laughs> นึกกังวลอะไรนักหนาสมบัติเยอะเหรอ อาจจะได้หมดเวรหมดกรรมเข้าใจเปล่าหลวงพ่ออะไรนะที่ตายไปอ่ะ
ค่ะค่ะ
หลวงพ่อธรรมรัตน์ค่ะ หลวงพ่อธรรมรัตน์
ธรรมรัตน์เหรอท่านจะได้เมตตาเออดีแล้วเธอเป็นลูกศิษย์เขาเหรอ
ค่ะ
เธอเป็นลูกศิษย์เขาเหรอ
หนูค่ะหนูหนู
ค่ะ
เธอเป็นลูกศิษย์เขาเหรอ
เป็นลูก ค่ะหนูเคยบวชเคยบวชมาเก้าปี
อ๋อนี่ บวชอยู่กับท่านเหรอ
ค่ะ
วัดชากใหญ่
ชากใหญ่จันทบุรีนะคะ
โอ้โหท่าน
ราชบุรีเหรอ
ชากใหญ่จันทบุรีค่ะ
จันจัน
จันทบุรีเหรอเธอเป็นคนจันทร์คนไหนเป็นคนจันทร์
ค่ะ
คนคนระยอง
คนระยองอะไรนี่คนระยอง
และเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาไปอยู่อยู่ชลบุรีค่ะ
เขาอยู่ชลบุรีอ่ะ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 หลวง
อันนี้ก็คนจันทร์
หลวงพ่อเขาจะได้เมตตาให้หมดเวรหมดกรรมและจะได้เข้าสู่ทางธรรมได้ไปได้เรียบร้อย
ค่ะค่ะ
ได้วงเดือนได้บวช
เธอ อันเนี้ยตัวแสบเลยล่ะต้องบวชก่อนเพื่อนเลย ไปบงการเขา
ก็พูดกันมาว่าเดือนน่าจะบวช
ก็เป็นแม่เลี้ยงลูกสี่คนนะเนาะโอ้โหแล้วเป็นไม้อ่ะลองคิดดูดิ
เข้าใจไหมว่าเธอมีปัญหาแต่ว่าเด็กเขาก็ถามว่าและชีวิตผมอ่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ใช่เปล่ามาเถียงเหรอ ฮะโตมาเขาอาจจะมาเลี้ยงเธอก็ได้
ใช่ค่ะ ถวายหลวง
อ่าว่ามาพากันมาเหรอ
นี่เขาเป็น
เขาชวนมาเพื่อน
อ่า
เขามาส่ง
นะคะ มาส่งค่ะ มาเป็นเพื่อนเขาค่ะ
เขามาส่งมาเดือนไม่รู้จัก
มาส่ง
แล้วนี่จะถวายหลวง
แล้ว
อ่า
พ่อนะคะ
นี่อยู่อยู่ใกล้ใกล้ใกล้บ้านเขา
สาธุนี่อยู่ชนไอ้นี่อยู่
อยู่ระยองค่ะ
ระยองอ่าว่ามามีปัญหาอะไรจ๊ะ
อยู่อำเภอแกลง ไม่ไม่มีใครจะมาหา เพียงแต่ในตัวนะมีความดันในตัวเท่านั้นแหละค่ะ
ความดันนะความดันกินยาหอม
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นก็เป็นอยู่บ่อย เป็นภูมิแพ้กับความดันภูมิแพ้เป็นมานานแล้วค่ะ
เนี่ยพวกนี้เครียดมากคิดมากวิตกมาก อย่าไปห่วงมากเลย
ค่ะ
เข้าใจเปล่าพวกความดันเนี่ยพวกคิดมากคิดทั้งวันทั้งคืน
เป็นคนนอนไม่หลับค่ะ
ก็คิดมากไง ไอ้แม่เราก็เป็น เรื่องความดันเลิกคิดเดี๋ยวได้หายเป็น
ใจดีคนเนี้ยใจดี
ใช่แต่คิดมากไง ห่วงคนนั้นคนนี้ไปใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้ ไม่มีอะไร
ใจดี
ก็ดีแล้วไงเขาก็ใจเย็นดีแหละแต่ว่าเป็นโรควิตกกังวล
อ่า
เป็นห่วงลูกหลานนะคะ
พุ่มพวงเหรอนี่เขาก็เป็นถามเขาเด็กนี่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 
เนี่ยใจดีนะ
แม่พระแม่พระ
แม่พระ
ดีละสาธุ
อ่ะเอากบเข้ามา
แล้วนี่เขาชวนมามาเลยไม่มีการคิดอะไรเลยเหรอ
ค่ะก็เห็นเขามีปัญหามานานนะคะ
อ๋อเหรออยากจะ
คือ ญาติกันฉันอยู่ระยองนะคะ อันนี้
เป็น
และ
อยู่ชลบุรีค่ะ
ญาติกันพ่อเขาว่าพ่อเดือนน่ะแซ่เดียวกัน
นี่ อ๋อเป็นคนแท้เดียวกันและคนนี้กับเธอเป็นใคร
อันนี้เป็นไปทำงานที่บ้านค่ะ
อ๋ออยู่ที่บ้าน
ค่ะเขาไปทำงานที่บ้านแล้วเขาได้บวชเขาก็เลยแนะนำค่ะ
แล้วเขาเลยแจ้งให้เธอรู้เธอก็เลยนำข่าวไปให้เขาทราบอ๋อสะพานบุญอ่าใช้ได้ใช้ได้เป็นไงเธอตอนนี้
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ดีขึ้นค่ะ
มาบวชได้กี่วันตอนนู้น
สิบห้าวันค่ะ
สิบห้าวัน
ค่ะ
ให้เด็กน้อย
ค่ะ
และหลังจากนั้นเป็นไงบ้างชีวิต
ก็ดีขึ้นค่ะ แต่ว่าจะจะชามือ